Will it stay? The love you feel for me, will it say that you will?
สวัสดีครับ ในช่วง 2-3 วันมานี้นะฮะ คงจะไม่มีงานใดครับที่เป็น Talk of the Town หรือพูดง่ายๆว่าเป็น Talk of the World เลยก็ได้ครับ โอ้โห เกรียวกราวกันทั่วโลกนะครับ กับงานอภิเษกสมรสครับของเจ้าชายวิลเลียมส์นะฮะ แล้วก็เคทมิดเดิลตันนั่นเองนะครับ โอ้โห จัดที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ที่เราได้ชมกันไปแล้วนะฮะ ที่ Westminster Cathedral หรือว่ามหาวิหาร Westminster นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับรายการมองเทศมองไทยการตลาดกับผม ดร.ภคพลอนุริศจะมาพูดเรื่อง Fairy Tale Marketing ก็คือเป็นนะฮะการตลาดเทพนิยายครับ นะครับสำหรับการตลาดเทพนิยายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนเคยชินกันมาแต่เด็กครับ ทำไมทุกคนถึงสนใจครับเกี่ยวกับงานอภิเษกสมรสนี้ เพราะว่าตั้งแต่เราเด็กกันมาแล้วเนี่ยฮะเราก็ได้ยินในเรื่องของ Snow White ในเรื่องของ Sleeping Beauty นะฮะจนมาถึง Cinderella เขาบอกว่าไงครับเคทมิดเดิลตันครับซึ่งเป็นผู้หญิงที่โชคดี คือเป็นหญิงสามัญชนนะฮะแล้วก็ได้มาพบรักครับไปเรียนกันที่มหาวิทยาลัยเจอกับผู้สูงศักดิ์นะครับเจ้าชายวิลเลียมส์ของเราคบกันมากว่า 10 ปีฮะจนในที่สุดตอนนี้เป็นว่าที่ราชินีอังกฤษนะครับด้วยซ้ำไปนะครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่อยู่ใน cognition อยู่แล้วฮะอยู่ในความทรงจำความนึกคิด เพราะฉะนั้นมันเป็น cognitive marketing ครับสามารถที่จะดึงมาใช้ในทางการตลาดได้เสมอครับ ก็ดูจากความเป็นเทพนิยายครับเป็นไงฮะดูจากนี่ครับร้านจิวเวลรี่ครับนะคือชื่อว่าร้าน Natural Sapphire Company นะฮะซึ่งก่อตั้งเมื่อปี 2482 ครับโอ้โหเป็นไงครับ ปรากฏว่าครับธุรกิจของเขานะฮะพลิกผันในชั่วข้ามคืนครับทันทีที่นะฮะมีการเผยแพร่ภาพของพระธำมรงค์ฮะที่นิ้วนางข้างซ้ายของนางสาวเคทมิดเดิลตันนะถูกแพร่ภาพออกไปครับนะฮะ10 นาทีนะครับภายใน 10 นาทีเนี่ยเว็บเชื่อไหมว่าเว็บไซต์ของทางร้านนี่ล่มเลยเพราะอะไรฮะคนแห่กันเข้าไปครับอ๋อร้านนี้เหรอที่เป็นแหวนที่เจ้าฟ้าชายชาลส์เนี่ยทรงมั่นนะฮะกับพระมารดานะเลดี้ไดอาน่านะครับโอ้ทุกคนอยากจะได้กันหมดครับทั้งอเมริกานะครับนะเข้าไปนะฮะจากที่เมื่อก่อนขายได้วันละ3วันละ10 วงนะฮะแหวนเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามีคนไปสั่งซื้อให้ทำแหวนเลยเนี่ยฮะวันละ 30 วงด้วยซ้ำไปนะครับทั้งที่ในบริษัทเนี่ยนะฮะที่ร้านจิวเวลรี่ที่ Fifth Avenue ในแมนฮัตตันในนิวยอร์กเนี่ยนะครับที่อเมริกาเนี่ยมีคนทำงานแค่ 6 คนปรากฏว่าโอ้โหต้องมานั่งรับสายกันนะฮะไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ทำไมฮะถึงคนถึงต้องการแหวนตัวนี้ฮะทางการตลาดเราเรียกว่าแหวนตัวเนี้ยมันมีนะฮะคุณค่าทางสัญลักษณ์และจิตใจเราเรียกว่ามี symbolic and emotional value นะครับเป็นยังไงฮะก็เพราะว่าเขาอยากจะได้แหวนเลียนแบบพระธำมรงค์กันฮะทำไมฮะโอ้ก็ดูครับเป็นซัฟไฟร์18 กะรัตล้อมรอบด้วยเพชรน้ำงามนะฮะบนเรือนแหวนทองคำขาว 18 กะรัตครับเป็นแหวนที่เมื่อ 30 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ นางสาวไดอาน่าสเปนเซอร์ถูกหมั้นโดยเจ้าฟ้าชายชาลส์ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นมิติของการตลาดย้อนอดีตครับเราเรียกว่า retro marketing นะครับโอ้โหใครๆก็อยากจะ มันเป็นแหวนที่แบบคิดดูนะใช้หมั้นกับเจ้าหญิงนะฮะใช้หมั้นกับเจ้าสาวมาสองงานทีเดียวนะเป็นงานแบบสุดยอดมากใครเขาอยากได้ครับถึงแม้นะครับเนี่ยเขาไปสั่งกันมีมูลค่ากว่า 500,000 ดอลลาร์หรือประมาณวงหนึ่งเนี่ย15 ล้านบาทด้วยซ้ำไปแล้วก็ขนาดที่ทางจีนฮะมีทำออกมาเลียนแบบด้วยฮะก็คือราคาประมาณ150 บาทของเลียนแบบแต่ว่าแบบก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะฮะก็คือมีตัวจำนวนนิลล้อมเพชรน้อยลงนะฮะ ไม่แค่นั้นครับ นอกจากนี้ฮะก็ยังมีนะของที่ระลึกออกมามากมายครับถ้าเราลองดูตรงนี้นะฮะเนี่ยฮะ ของที่ระลึกครับไม่ว่าจะเป็นของเก๋ๆไก๋ๆนะฮะอย่างเนี้ยทำเป็น นะฮะของเป็นขนมเค้กเป็นตัวสติ๊กเกอร์อะไรขึ้นมานะครับมีสแตมเห็นไหมฮะสแตมของคู่รักเลยนะครับของเจ้าชายวิลเลียมส์กับเคทมิดเดิลตันนะฮะมีเนี่ยครับตามร้านอันนี้ชื่อว่า Crest of London นะครับที่เขาจะมีเว็บไซต์ซึ่งเป็นของที่ระลึกให้สำหรับนักท่องเที่ยวมา ซึ่งในกรณีนี้ครับทั้งร้านนะฮะจะจัด section ขนาดใหญ่ครับเพื่อที่จะให้ ได้นะคนซื้อนักท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยมาร่วมซื้อของที่ระลึกกันเห็นไหมครับเป็นจานรูปของ ทั้งสองนะครับมีตัวสติ๊กเกอร์มีตัว ถ้วยกาแฟมีตัวชุดชาชงมีทั้ง ขนาดเป็นขนมเนี่ยเด็กๆที่เราเคยทานกันไหมฮะที่กดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กก็จะเป็นตัวเคทกับวิลเลียมส์เนี่ยเห็นไหมฮะ ของที่ระลึกมีมากมายครับนะเรียกว่าเป็น fever กันเลยนะครับแม้แต่ถุงผ้าถุงอะไรแม้แต่นี่นะถุงยางอนามัยยังมีเลยนะครับเขียนว่า I love London นะฮะแล้วก็เป็นเจ้าฟ้าชายกับซินเดอเรลล่าอะไรเงี้ยนะฮะ และสำหรับสื่อมวลชนล่ะครับโอ้โหนะฮะเชื่อไหมครับว่าตอนนี้นะครับลงทะเบียนไปร่วมงานจากหลั่งไหลจากทั่วโลกประมาณ 7,000 กว่าคนแล้วนะครับเพราะอะไรฮะเพราะแม้แต่สำนักพระราชวังครับก็สำรองที่ไว้ครับ 22,000 กว่าตารางเมตรนะครับที่ Green Park ซึ่งเป็นสวนสาธารณะใกล้ๆครับซึ่งจะมีขบวนเดินเสด็จผ่านนะครับโอ้โหอำนวยความสะดวกไว้มากมาย และเพราะมีกระแสตอบรับขนาดนี้ครับทาง St. James Palace ซึ่งเป็นสำนักพระราชวังที่ดูแลงานอภิเษกสมรสนี้นะครับได้มอบหมายให้กับ Google ครับเป็นผู้ดูแลในการสร้างเว็บไซต์และระบบดิจิทัลทั้งหมดครับนะฮะชื่อว่าเนี่ยครับ Official Royal Wedding นะครับ2011นะฮะเพื่อที่จะให้คนไปดูภาพนะครับแหมนะฮะไปดูภาพเก็บตกมานะครับซึ่งจริงๆแล้วนะฮะจะบอกว่าในเทปที่ท่านดูอยู่ในขณะนี้ฮะเป็นการบันทึกเทปนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับดูครับว่าผมมีอะไรในมือฮะ นะครับ นะครับผมมีครับนี่ถ้าจะอ่านให้ฟังนะครับนี่คือการ์ดถ้าใครยังไม่เห็นว่านี่คือหน้าตาของการ์ดเชิญแต่งงานเป็นยังไงนะครับนะฮะ The Lord นะครับ Chamber is commanded by the Queen to invite นี่ครับก็เป็นเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับจากสำนักราชวังนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภคพลอนุฤทธิ์ครับให้ไปร่วมงานนะครับของเจ้าชายวิลเลียมส์และก็นางสาวเคทมิดเดิลตันนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมก็ต้องรีบไปขึ้นเครื่องแล้วนะครับแล้วก็โทษทีครับ โอ้จากต่างประเทศที่ไหนโทษทีนะ Oh, hi. Hi, Royal Highness. Yes, okay. Yes, I'm shooting at the TNN 24. Oh, yes. Oh, sure. I won't miss it for the world. Okay. Yeah, I'll be there. I'll be there. I'll be there. Make sure. Yeah, I'll be there. Okay. Okay. Take care. โทษทีครับพอดีว่านะครับผมเป็นพระสหายนะครับก็ท่านก็โทรมานะครับผมคงต้องขอตัวแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าการตลาดอธิบายได้ทุกเรื่องนะครับกับผมดร.ภคพลอนุฤทธิ์มองไทยมองเทศการตลาดสวัสดีครับ
Love, it's true. I've really found someone like you. Will it stay? The love you feel for me, will it stay?